สวัสดีครับ
คนไทยรับหนึ่งอ่ะนะ
ขออนุญาตรอหนึ่งวันนะวันนี้
อุปกรณ์เลยนะ
ปกรณ์ ฟอร์ดปกรณ์ นี่นี่นี่ นี่นี่เออ สวัสดีครับทุกคน ขออนุญาตรอหนึ่งวันนะวันนี้ ที่ไหนคะอยู่เซนลาดครับตอนนี้อยู่เซนลาด เราอ่าเอ้ยแทนซัง ช่องใหม่เหรอครับ ช่องใหม่คุณแทนซังนะทุกคนฝากไปติดตามด้วย
คำสามิดาคำสามิดา
<laughs> มันลงมันลงคลิปสัมภาษณ์ฟอร์ดไปแล้ว ถ้าใครอยากเห็นไปดูนะครับว่าผมอะตอบว่าอะไร เอ้ยคนดูเยอะนะ
สนุกมากครับทุกคน
ทุกคนฝากไปติดตามช่องแทนซังด้วยนะครับถ้าถึงหนึ่งพันถ้าถึงหนึ่งพันคนติดตามวันนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์ช่องแทนซังทั้งวันจนกว่าแบตจะหมด
เออ
เออ
ตอนนี้แบตสามเปอร์เซ็นต์พี่
ถ้าเราไปทำงานปุ๊บเราก็จะไลฟ์ช่องคุณแทนซังครับอ้าวถ้าถึงนะ
อ่าครับผม แทนซังแทนซังที่ปักหมุดเลยนะครับนี
ใช่เดี๋ยวแต่แต่มันต้องปักหมุดตลอดนะ
่ อ่า
เออเท่าไหร่ละ หกสิบแล้วหกสิบแล้ว
เออ
ทุกคนพี่แพรรี่ก็ไลฟ์ไลฟ์เสร็จยังครับพี่แพรรี่ไลฟ์เสร็จยัง ไม่พี่แพรรี่ไลฟ์เสร็จแล้วนะ พี่ติดตามแทนซังแล้วอ่าเตรียมเลย
เออ เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกให้ดูแน่นอนครับทุกคน
ผมอาจจะไปทำงานเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมง คอนนิจิวะ
こんにちはこんにちは
ตอนนี้จะว่า
ไปทำงานนะครับเหลืออีกครึ่งชั่วโมงครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพื่อน
พี่แพรรี่สวยมาก จริง เอาไปเมนอีกไปเมนอีกฟันขาวมาก บีเนียครับต้องทำแล้ว อ่าแทนซังแทนซัง
เจหนู
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ถึงหนึ่งพันนะไลฟ์เลยตลอดระยะเวลาการทำงานวันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ตลอดเลยเออถ้าไม่ถึงก็พักก่อน
เออ ใช่
เออถ้าไม่ถึงก็ยังก่อนเพราะยังไลฟ์ไม่ได้
ถ้าไม่ถึงก็ดูก็ดูไม่ได้ครับ
ถ้าไม่ถึงก็ดูไม่ได้ครับทุกคนเออ
เออ
ที่ที่ต้องต้องเปิดช่องใหม่นะเพราะว่าช่องคุณแทนอ่ะโดนไปแล้วครับ
อ่าอันตรายเหลือเกิน
อันตรายครับหมายหมายถึงว่าไม่ได้คือเล่นเล่นไม่ได้แล้วอ่ะเออ มันเล่นไม่ได้แล้วฝากกดหัวใจให้ถึงสักแสนใจนะครับทุกคน
เออ
ตามแล้วค่ะขอบคุณมากครับ ใช่วันนี้พี่แพรรี่สวยมากที่สุดเลยครับ
แม่งบอกเลยเด็กฟิกสองพันเก้าแล้ว
<laughs> เอ่อตอนนี้ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ไปหาพี่แพรรี่แล้วครับเพราะว่ารอพี่แพรรี่มาหาครับวันที่วันที่สิบเอ็ดสิบสองครับจะบวชพอดีใช่
งานบวช
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้บวชแล้วครับ บอกไหมช่องไหนอ่ะเม้นมาอีกครับเม้นมาอีก
อ่า
ทุกคนอ่ะไปช่วยกันเร็วเดี๋ยวผมจะไลฟ์ออกตั้งแต่ออกไปแล้วก็ไปทำงานให้ดูเออถ้าถึงนะถ้ามาไลฟ์ได้นะ
จะ เอาไว้ขายทรงขายเสื้อได้พี่
ติดตามกลับไปเลยอ่ะ อุ้ยหนึ่งร้อยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยแล้วอ่ะขาดอีกเก้าร้อย
นิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไหนวะ ปักหมุดไปเลย
เอออันนี้
ไปทุกคนช่วยกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวถึงเวลาชาร์จโทรศัพท์
เอาไงวะ
เนี่ยผมไลฟ์ได้อีกครึ่งชั่วโมงนะ ตอบ อะไรห้องขานรับยัง ยังครับเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวนี่แหละครับเดี๋ยวเช็คดิฟครับ
อ่ะยัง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  ขอบคุณครับดอกกุหลาบนะครับ
อ่าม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 า มึงมานั่งนี่ไหม มานั่งนี่ไหม เผื่อเดี๋ยวเขานั่งอ่ะมึงไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่าไปเอาโทรศัพท์ชาร์จไว้เออโอเค อ่าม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 า ขานรับ น่ารักมากขอบคุณครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์เอ้ยถ้าถึง หนึ่งพัน คนติดตามวันนี้ขอคุณแทนนะเตรียมเลย
เออ เออด
ไลฟ์ตลอดเลยตั้งอะตั้งแต่ตอนเนี้ยจบวันนี้ปุ๊บผมไลฟ์แล้วก็กลับไปเลยเลยอีกประมาณยี่สิบนาทีครับ
ู
คนรักแฟนอุ้ยแต่ว่าผมก็เกือบ ก็ต้องโสดก่อนช่วงหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ก็ต้องโสดก่อนห้าวัน แต่เจ๊เขาบอกว่าอะไรนะเธอไม่ต้องรีบสึกนะเขาเขาแกล้งมาแกพูดบอกว่าเธอไม่ต้องรีบสึกนะเขาจะไปหา เด็กเงอกีกีพูดขู่ไว้
เออ
น่ารักมาก
น้องฟอร์ดรับงานปักตะกร้าไหมครับน่าจะไม่ทันนะพี่รอรอรอ
หลังบวชครับหลังบวช
หลังบวชหลังบวชรับพี่ทักผมไอ
เออผมผมให้ช่องทางการติดต่อตรงหน้าแอปฟ้าไว้ครับเออมีเบอร์คุณแทนอยู่ครับ
ไอ อ่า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 
พอบอกพี่แพรรี่แล้วว่าแทนรับงานให้แล้วแทนรับงานดีมาก จริง
ชมเมียทุกวันเลยนะ
ฮะ
<laughs> ชมเมียทุกวันเลยนะพี่วันชัย
<laughs> พี่วันชัยหายหน้าหายตานานมาก
เออ
พี่วันชัยหายหน้าหายตานานมาก ทุกคนเดี๋ยวกลับไปผมจะขายเสื้อให้หมดนะแล้วผมก็จะไปบวชแล้ว
ใช่
ทุกคนช่วยเอฟผมด้วยนะ
ล็อตสุดท้าย
ผมอยากเคลียร์ให้มันหมดอะครับไม่อยากค้างคาใจอะอยากบวชแบบสบายใจ
ใช่ เออ
<laughs> จะได้แบบแต่ผมตั้งใจว่าแบบจะไม่เล่นโทรศัพท์เลยจะฝากโทรศัพท์ไว้กับแทนเครื่องนึงแล้วก็ฝากไว้กับพี่เครื่องนึง อืมทุกคนก็ไปติดตามสถานการณ์ที่บ้านกับ กับแทนก่อนแล้วกันแล้วก็ผมก็จะฝากไว้กับพี่ให้ดูยายไปก่อนอืม
อ่า
พี่แพรรี่สวยกว่ากว่าผู้สาว <laughs> ดีนะก็คือได้แฟนเป็นพี่แพรรี่อ่ะดีอย่างหนึ่งรู้ไหมเพราะว่าอะไร อ่าถ้าได้แบบถ้าอยากได้แฟนเป็นผู้ชายก็พี่แพรรี่ก็เป็นให้ได้ <laughs> ถ้าอยากได้เป็นผู้หญิงพี่แพรรี่ก็เป็นให้ได้เออ
เออ
ได้หมด
ได้สอง
คิดถึงแย่เลยอุ้ยพี่แพรรี่เขาไม่คิดเขาไม่นี่หรอกเขาแบบอยู่ได้อยู่แล้ว เขาเก่ง มันแสงอะไหนวะเอา segment มาอีกดิ
ไม่ไม่ดิ
น้องกลับบุรีรัมย์วันนี้เปล่าใช่ครับกลับวันนี้ครับทำงานเสร็จแล้วก็จะขึ้นรถกลับเลยแต่ถ้าผู้ติดตามของแทนซังถึง หนึ่งพัน วันนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูเออพูดจริง
เออ
บวชเมื่อไหร่คะสิบเอ็ด สิบสองเมษาครับ
ห้าสิบแล้ว
โอ้ยร้อยห้าสิบแล้ว ถ้าถึง หนึ่งพัน นะเตรียมเลยปักหมุด เนี่ยคนดูตั้ง คนดูตั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนอ่ะกดติดตามให้ผมที่ผมปักหมุดให้นิดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เออ
please ขอเลยครับอาริกาโตโกไซมัส
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ชาชา
คำสามิดา
คัมซามิดาเชชาเหล่าซือ
เออคอมมองเตเลบู
ตัวฟอร์ดล่ะตัวฟอร์ดก็จะบวช <laughs> ทำงานไลฟ์ไหมครับถ้าถึง หนึ่งพัน เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูเออเนาะเดี๋ยวไลฟ์ทิ้งๆไว้เลยเนาะได้ไหม
เอออ่าถ้า ติดตามช่องนี้อ่าได้ได้ได้
เออ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากครับนี่ที่ผมปักหมุดให้ครับเหลือยี่สิบเก้าวินาที
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ
หลังจากบวชเสร็จนะมี plan ว่า จะต้องแบบ
มีอะไรสุขๆแน่นอน
เออมีอะไรสนุกสนุกแน่นอนเตรียมเลย
เตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลย
อะไรนะ อะไรนะครับ แชร์ช่วยในกลุ่มน้องแล้วขอบคุณมากครับคัมซามิดาริกาโตโกไซมา
ขอบคุณครับ โอซามิดา
ให้แทนขายเสื้อก็ได้
ครับเดี๋ยวผมจะ
เออได้ได้ได้น้องไม่แดงเนาะ
วนๆอยู่ แถวๆนี้แหละแม่ไม่ไปไหน
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ว่านะ ล่าสุดแม่แดงไปงานแต่งน้องสาว
เอ้ย
แต่งตัวสวยกว่าเจ้าสาว
ติดเซล
ไม่อันนี้พูดจริง
ไม่ไม่แต่สวยจริง
เออเสื้อสีฟ้า
คนรักคนรักเกือบทุกรูปอะ
ผมอย่างนี้ อ่ะแล้วเขาดูงานบวช
เออ
จะสวยกว่าคนบวชไหมโอ้ยไม่ใช่
สวยแข่งพี่เพรรี่
แม่แดงห้ามยอมนะ <laughs> บวชเสร็จ เออบอกพี่เพลลี่แล้วครับว่าจะไปไปมามาเพราะว่าผมก็ยังอยู่บุรีรัมย์ด้วยยังเช่าบ้านอยู่ด้วยแล้วก็จะไปหาพี่เพลลี่ไปมาไปมาครับเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จ ใช่ครับก็จะไปมามาพี่เพลลี่ก็โอเคครับแต่ว่าแกขออย่างเดียวให้ไปช่วยขายทุเรียนก่อนเออ เดี๋ยวไว้ว่ากันเพราะว่าคาเฟ่อะไรก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย บวชเสร็จ จับได้ใบแดงงานเข้าเลยนะฟอร์ด
นี่
มาเม้นมาอีกเม้นมาอีก นี่ทุกคนเลยแค่สิบนาทีแล้วนะถ้าไม่ถึงหนึ่งพันไลค์ไม่ได้นะ
เออ
เออ ช่วยกันติดตามแทนซังยกอกคืออะไรวะ
ค่ะ
อ่าไหนยกอกอึ๊บ
อ๋อกูไม่ได้เรียนรอดอมาวะ
อ๋อ
ไม่แดงบอกว่าอะไร บวชไว้ไหมเรื่องไม่ได้บนครับไม่ได้บนเลยเพราะว่าเชื่อว่า ถ้ามันได้มันก็ได้แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้
อืม อืม
เพราะพี่เพชรดี้ดูดวงให้แล้วว่า
ว่า ติดแน่นอนอ๋อ
ไม่เหลือ <laughs> บวชเสร็จแต่งเลยไหมคะแต่งเลยครับ
เออ
แต่งหญิง
เปลี่ยนเลยฮะ
เปลี่ยนเลย ก็ก็สิวออกมาก็จะเป็นแบบพี่แพรรี่เลยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก อืม ถ้าเนี่ยเหลืออีกสิบแปดวินาทีอ่ะ คนติดตามเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองสองสองเองงูไม่ถึงีห้าร้อยเลย
สอง เลขด เออ เออ
คนติดตามแทนซังยังไม่ถึงห้าร้อยเลย
เออจริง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 
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาอีกรอบนึง
คลิปสนุกเยอะแยะเลยครับทุกคน
ใช่มีคลิปเยอะมาก
เดี๋ยวจะทยอยลงละ
เออ เพราะว่าช่องอื่นไลฟ์ไม่ได้แล้วครับไลฟ์ได้แค่ช่องนี้ ช่องคุณแทนอ่ะ
เออ
เพราะว่าช่องคุณแทนปกติไปแล้วครับ
โดนแล้วครับตอนนี้พักก่อน
อยู่ที่ไหนครับอยู่เซนลาดครับตอนนี้อยู่เซนลาด
เจสแต่สั่ง ตั้งชื่อ
แทนซัง แทนซังติดตามแล้วค่ะเม้นมาอีกยัง เม้นมาอีกยัง
เดี๋ยวหนึ่งน้อง
ช่องคุณแทนอ่ะติดแดง
ใช่ติดแดงครับผม
<laughs> ตอนนี้ติดแดงอยู่แล้วมันเล่นไม่ได้ไงครับก็เลยจะฝาก อย่าพูดให้ เอฟ ซี ใจไม่ดีนะคะ แบบไหนครับ
ร้อยห้าสิบคนเลยนะ
วันนี้เขาสวยมากพี่บดีเขาสวยมาก ได้แต่ได้เข้าไปแซวในไลฟ์อยู่ครับ น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเนี่ยให้เธอนอนในน้ำนะ
ให้เธอนอนในน้ำนะ
เออสร้างบ้านใหม่บอกว่าให้กูไปนอนในน้ำอ่ะ เขาเซลอ่ะ ไหนเม้นมาอีกยังไม่เห็น
มีแล้วดิ
สวัสดีเออนี่
ยังตอนนี้ยังไลฟ์ไม่ได้นะครับผม ผมเข้าเช็คอยู่เนี่ย
แต่งแล้วจะแยกกันอยู่เหรอไม่ครับไม่ได้แยกกันอยู่ครับแต่ก็ตอนเนี้ยไปไปมามาอยู่ครับ ไปไปมามาอยู่ช่วงนี้ครับ พี่วลีก็บอกว่าโอเคส่งเหรียญโปรยทานติดต่อยังไง อุ้ย ด้อมของพี่เต้าหยองมาว่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามผมด้วย นะครับผม ทักมาช่องทางนี้เลยก็ได้ครับทักมาทางต่อๆผมก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไปตอบ ทำงานกี่โมงคะน้องฟอร์ดว่าจะไปหาแต่กลัวกลัวอะไรครับแม่แดงผมทำงานอีกเนี่ยจะไปแล้วครับเหลืออีกประมาณสิบห้านาที
ใช่ใช่ใช่
สิบห้านาทีครับ เดี๋ยวให้ที่อยู่น้องหลังบ้านโอเคได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่โต อาริกาโตโกไซมานี่
นี่
เด็กสยามเขาทำอะไรกันครับ
นี่ ไอ้นี่เดี๋ยวมันขึ้นดิผู้ชายแต่งตัวเทสดี
ฮะ เฮ้ย คุณแพรรี่กับน้องฟอร์ดคู่บุญบารมีจริง
เออ
เขาเรียกว่าหนุนนำกันเออแล้วฟอร์ดก็พูดกับเขาแบบนี้นะวันนั้นฟอร์ดบอกว่า
อืม
เนี่ยมีคนบอกมาหลายคนแล้วนะว่าเราอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันส่งกันมันเสริมกันแล้วเขาก็ เขาก็ เขาก็เขิน ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับแทนมาอีกเดียว
ไหนแล้วเช็คมันมัน
จริงก็มันจริงครับบุญเราหนุนหนุนนำกันฟอร์ดเป็นคนชอบทำบุญด้วยพี่แพรรี่ก็บวชมาแล้วก็มีบุญเยอะมันก็เลยแบบเป็นคู่บุญนี่แหละที่เขาเรียกว่าคู่บุญผมก็ชอบทำบุญ ใช่ไหม คู่สร้างฟ้าสั่งมาโอ้โหพี่นิดสุดยอด อุ้ยอุ้ยลองดิ เอาเปิดเปิด ปิดปิดไมค์ปิดไมค์
อันนี้คือได้เหรอ
เออปิดไมค์ยัง
อันนี้ปิดยังแล้ว
เออนี่บันทึกอ่าโอเคทุกคนไปติดตามช่องนี้ให้ผมหน่อยทุกคน
ปิดแล้ว อืม
ไปติดตามให้ผมหน่อยทำงานรีวิวครับ แต่เดี๋ยวบอกอีกทีครับ
ว่าเป็นที่ไหน
เนี่ยเออแต่มันไลฟ์ได้แล้วดิ
เออ
เออ คู่แท้คู่บุญค่ะที่สุดครับ ติดตามแล้วค่ะเนี่ยครับช่องที่ไลฟ์กับผมเนี่ย
เออ
ติดตามให้หน่อยครับขอสักห้าร้อยวันนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ขอสัญญาว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะมีแค่คุณเท่านั้นเออ บวชสร้าง อะไรนะครับขอบคุณมากครับบวชสร้างเหรียญไหมคะ
สร้างเหรียญอ๋อไม่ได้สร้างไม่สร้างสร้างเหรียญให้คออย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
เป็นพี่ฟอร์ด
เฮ้ยไม่เอา
ปีหกแปด
ติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ไม่อ่านคอมเมนต์พี่เลยอุ๊ยขอโทษครับพี่ตูน ขอให้ปังปังนะน้องสาว
โอ้ย
นี่ติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากครับผม เวลาแพรรี่กอดอะไรนะ อย่าบ่น เสื้อยาฝดแกล้งครับแกล้งแกล้งกันแกล้งแกล้งกัน เมื่อคืนพี่แพรรี่ซ้อมเต้นไว้ลำหน้างานบวช ท่าที่แกเต้นนะ
เออ
อยู่แค่นี้
เต้นสวยเต้นสวย
แล้วท่าก็คือแบบ ท่าแบบ นักเลงอ่ะเออพี่วิลลี่เขาเต้นอ่ะ เวลาไปไหนอ่ะดนตรีมันแค่ไหนอยู่แค่เดียว
เออ <laughs>
ทุกคนส่งไว้ให้แกดูเลยนะ ส่งไว้ให้แกดูเลยนะว่าแกเต้นยังไงพี่แพรรี่ครับถ้าได้ยินคลิปนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวฟอร์ดจะสอนเต้นจังหวะใหม่เดี๋ยวชาชาชาฟอร์ดเรียนมา
เออ เออ
เดี๋ยวท่านี้
step back เหรอ ชาชา step back เลย
น่ารัก ฟ้องเลยฟ้องเลย แล้วเวลาเขาวีนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาแบบโมโห
เออ
ทำอะไรไม่ได้อุ้ย พี่นุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก
อย่าซ่าอย่าซ่า ฝึกลูกเสือจบแล้วเหรอครับฝึกสอนดิ
ลูกเสือลูกลูกเสือก็จบแล้วครับ
ฝึกสอนครับ น้องฟอร์ดสอนแกเต้นแบบเด้งๆแกไม่ชอบ แกไม่ชอบอะไรให้เราเด้งแต่แกก็ให้อยากแกก็อยากให้ทำ กลับบ้านวันนี้ครับ แทนซ้อมเต้นไว้สู้กับแม่แดงนะ
อ่ามาเลยแม่มาเลยพร้อมแล้ว
ดูดิคนติดตามเท่าไหร่แล้วของมึง
มาดูไงวะ กูต้องออกดูเหรอหรือว่า
มึงลองเม้นมาดิไม่ไม่
กูไม่ได้มา เอา <laughs> จริงเขาสวัสดี
นี่ อุ้ยสองหกทุกคนขออีกขอคนติดตามอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับขอคนติดตามแทนซังนี่ครับช่องนี้เดี๋ยวผมปักหมุดให้อ้าวปักหมุดไม่ได้
มันไลฟ์เรื่องอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเออ
อืมมันไลฟ์ด้วยกันทุกคนไปติดตามช่องที่ไลฟ์ด้วยกันอยู่ให้หน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ไลฟ์สด อุปสมบทวันที่เท่าไหร่คะจะไปนมัสการอุปสมบท วันที่สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ทั้งหมดคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
โกน
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
โกนสิบเอ็ด
โกนสิบเอ็ดครับ
เข้า
เข้าลูกเสือ
เข้าโบสถ์สิบสอง
ใช่ น้องมีงานปังๆนะครับสา
ครับ
สาธุครับ สิบสองครับติดตามให้แล้วจ้าขอบคุณมากคร
โอ้ครั
บั
บ
ติดตามแล้วน่ารักมากใครที่ติดตามนะสาธุงวดนี้ขอให้ถูกหวย
เออ
ขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวย
รวยกันทั่วหน้าครับทุกคน
เออ สาธุเลยใครที่ติดตามขอให้ถูกหวยขอให้เฮงปังๆรวยๆตลอดไปเพียง
เออ
อามีน <laughs> อามีนครับ
สลามอะลัยกุมเหรอ
ติดตามแล้วครับขอบคุณครับ เฮ้ยคนดูหกสิบหกเลยเหรอ
เข้าห้องน้ำอะไรด้วย
ไป ไปเดินเดินไลฟ์ไปด้วยเนาะ ได้ไหม
ไปได้ก็ไหน
นี่แหละเอาเครื่องนี้แหละโอเค แล้วมึงก็ไว้แบบนี้แหละ
เออ
มึงก็
ไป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 ก่อน
ไปทุกคนเตรียมตัว จะไปทำงานแล้วครับ เอาอย่าบอกนะว่าชาร์จตั้งนานไหม
ไม่กระเป๋าด้วย เอาด้วย
ได้ครับ ผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นโซเชียล ตอนบวช
ใช่
ให้เพื่อนเล่นแทน รีวิวในห้างไม่ใช่ครับข้างนอกครับ
ข้างนอกข้างนอก